วิธีการเก็บตัวในช่วงโควิดทำชีวิตให้มีความสุขทุกๆวัน อันนี้หลังจากที่หลายคนนั้นเก็บตัว ช่วงสถานการณ์โควิดนี้เขาถ้าไปนอกพื้นที่มาให้เก็บกักตัวอยู่ในบ้านถึง สิบสี่ วันเลยใช่ไหม สิบสี่ วันอย่างน้อยนะ สิบสี่ วันอย่างน้อยเนี่ยเพื่อเพื่อลด ภาวะการติดเชื้อโรคลดภาวะการติดเชื้อการแพร่ระบาดของปัญหาโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็นก็ตาม เราจะไม่เป็นก็ตาม แต่เราก็สามารถที่จะรับผิดชอบต่อสังคมได้ช่วยกันทำให้ ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น ทำให้สังคมนั้นปลอดภัยต่อโลกมากขึ้น เพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันนะคะ เอาแบบว่าคิดง่ายๆแล้วกัน แทนที่อยู่บ้านเราจะเครียด เราจะอุ๊ยไปไหนไม่ได้จากคนที่เคยออก เราจะอยู่ไม่ได้ ไม่ ไม่ต้องไปคิดแบบนั้นนะ เราคิดใหม่ เราคิดซะว่า เราคิดซะว่า หนึ่ง มันเป็นโอกาสที่ทำให้เรานั้นได้อยู่บ้าน หลังจากที่ใครหลายๆคนนั้นได้เดินทางไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด เดินทางทำงานอยู่ต่างจังหวัดเป็นระยะเวลาหลายๆเดือน บางคนเป็นปีหลายปีกว่าจะได้กลับ ปีนึงได้กลับมาสองวันแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ถือว่าเวลาที่เราได้อยู่ มีโอกาสที่จะได้อยู่บ้านของเรา ได้มีความสุขในได้เรื่องของสิ่งที่เราไม่เคยเจอมานาน สิ่งที่เราห่างหาย เพราะว่าเนื่องจากภาระหน้าที่ที่เราจะต้องทำงาน ที่เราเราจะต้องรับผิดชอบกันข้างนอก วันนี้ถือว่ามีโอกาสที่เราได้อยู่กับบ้าน เราได้อยู่กับที่ที่ของเรานะคะ แล้วก็เรายังมีโอกาสที่ได้ดูแลคนในบ้านได้ด้วย หลายคนห่างพ่อห่างแม่ไปนาน หลายคนไม่มีเวลาให้กับลูกเลย ช่วงเวลานี้นาทีนี้ก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบ ถือว่าเป็นแบบเทพมากเลย ได้มีเวลาได้อยู่กับลูกได้เต็มตัว ได้มีเวลาได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้เต็มตัว ได้มีเวลาได้ดูแลญาติพี่น้องนะคะ ได้มีการพบปะพูดคุยกับญาติกับคนข้างบ้าน มีโมเมนต์ที่แบบว่าทำอะไรที่ มีความสุขเล็กๆกันในครอบครัวถือว่ามันเป็นโอกาสอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ในเรื่องของดูแลก็ได้ดูแลคนที่อยู่ใกล้ตัวคนในบ้านได้เต็มที่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ยังเป็นช่วงเวลาที่เราอ่ะได้มีเวลาได้จัดแจงข้าวของในบ้าน ทำความสะอาดเคลียร์ห้องเคลียร์หับเคลียร์ข้าวของที่มันไม่เอ่อที่คิดว่ามันสามารถที่จะเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรคได้ อย่างเช่นอะไรที่มันมีฝุ่นเราก็ต้อง เก็บกวาดให้หมดใช่ไหมผ้าห่มเสื้อผ้าอะไรที่มันไม่ได้ใช้ไว้นานๆแล้วฝุ่นเกาะชั้นรองทงรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมีเวลามาทำความสะอาดตรงนั้นได้ แล้วก็ทำให้บ้านเรานั้นก็น่าอยู่ขึ้นนะคะ ก็เป็นการที่แบบ ใช้หลักการห้าสอไปในตัวนะหลักการห้าสอไปในตัว นะคะในการมีการสะสางอะไรต่างๆมากมายแล้วก็ทำให้คนที่อยู่ในบ้านเวลาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความใกล้ชิดมีความสนิทสนมมีความผูกพันสำหรับคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้นยิ่งเดี๋ยวนี้ในภาวะสังคมปัจจุบันต่างคนก็ต่างอยู่แต่กับหน้าจอถูกต้องไหมอยู่กับหน้าจอสังคมก้มหน้าเลยคนนั้นมุมนึงคนนี้มุมนึงถึงเวลาเข้าบ้านมาต่างคนต่างอยู่แต่ช่วงนาทีนี้เชื่อได้ว่าคงไม่มีใครต่างคนต่างอยู่ได้ตลอดทั้งวันเพราะฉะนั้นจะมีเวลาได้พูดคุยกับคนที่บ้านนะมีเวลาได้พูดคุยมีเวลาได้สายสัมพันธ์ร่วมกันนะคะมีทำกิจกรรมร่วมกันเกิดขึ้นในครอบครัวมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีทีเดียวเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีเวลาใส่ใจตัวเองมีเวลาได้ดูแลตัวเองจริงๆแล้วเนี่ย การปฏิบัติตัวแบบนี้ไม่จำเป็นต้องรอในช่วงที่เป็นไวรัสลงเท่านั้นเราถึงจะมาดูแลตัวเองเราถึงจะล้างมือเราถึงจะแยกช้อนกลางเราถึงจะแบบไปไหนมาไหนอยู่ในที่ที่โล่งๆไม่ไปในที่ที่ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆสามารถทำได้ทุกช่วงเวลาไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะช่วงที่มีเชื้อโรคหลังจากที่ไม่มีเชื้อโรคต่อจากนี้ไปเราก็สามารถปฏิบัติตัวได้เหมือนเดิมมีการล้างมือมีการฆ่าเชื้ออยู่ตลอดเวลาซึ่งมันก็จะเป็นการป้องกันเชื้อโรคไม่ว่าจะโรคอะไรก็ช่างไวรัสที่จะเกิดขึ้นก็จะไม่ว่าไวรัสอะไรก็จะไม่สามารถที่เข้าสู่ร่างกายของเรามีการที่จะฉีดฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือทุกอย่างสามารถติดตัวแล้วก็ใช้ได้ตลอดเวลาเลยเพื่อป้องกันอย่าลืมที่สำคัญหน้ากากอนามัยนะครับหน้ากากอนามัย อย่าลืมอย่าลืมเด็ดขาดนะคะออกจากบ้านตอนนี้ต้องระวังมากถ้าเกิดใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยก็จะถือว่าแบบเป็นที่เพ่งเล็งนะคนอื่นก็ไม่กล้าเข้าใกล้เขาไม่ได้รังเกียจนะแต่เขาก็แบบเขาไม่ได้รังเกียจแต่เขาก็ค่อนข้างที่จะเออระวังตัวเขามากนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง save ตัวเองให้มันให้ให้แบบ ไม่ให้เป็นที่รังเกียจของสังคมเอาแบบนี้ดีกว่านะไม่ให้เป็นที่น่ากลัวของสังคมนะแล้วก็ถ้า ตอนนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสดีมากเลยของประเทศไทยเราหรือทุกๆที่ทุกๆถนนอยู่สังเกตบนท้องถนนนั้น จะไม่มีปัญหาเรื่องของจราจรติดขัดนะไม่มีปัญหาเรื่องของจราจรติดขัดเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีรถวิ่งบนถนนเยอะๆไม่มีจราจรติดขัดมันก็จะช่วยลดอุบัติเหตุได้ด้วยสังเกตง่ายช่วงนี้จะไม่มีไม่มีข่าวไม่มีได้ยินเสียงเอ่ออุบัติเหตุทางท้องถนนเท่าไหร่เพราะว่าคนไม่ค่อยออกจากบ้านกันถือว่าเป็นเป็นการที่แบบลดภาวะการเอ่อเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นลดทุกอย่างนะครับ ลดภาวะการเกิดอุบัติเหตุ ลดภาวะการป่วยในโรคอื่นๆ เพราะเราอ่ะต้องดูแลตัวเองด้วยใช่ไหมถ้าแม้กระทั่งถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้เป็นไวรัสนะ ตอนนี้ไปหาหมอหมอก็ไม่อยากตรวจคุณเลยค่ะ หมอไม่อยากสัมผัสใครเพราะว่าหมอเองก็จะต้องเอ่อ save ตัวหมอด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ วันนี้ก่อนที่จะดูแลใครให้หันมาดูแลตัวเองก่อน ถ้ายังดูแลตัวเองได้ไม่ดีพอ อย่าคิดอาจที่จะไปดูแลคนอื่น โอเคนะ และก็ที่สำคัญวันนี้ เราอยู่กับ กับสิ่งที่มันมีอยู่สิ่งกับไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่าง ปรับเปลี่ยนให้มันคิดเพราะว่ามีโอกาสได้ทำเรื่องราวดีๆ พี่ได้ยินข่าวมาปัจจุบันนี้เรามายืนมาถึงจุดที่บอกว่า จุดที่บอกว่า ไข่ ไข่ใช่ไหมไข่เกือบแผงแล้วร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบแบบตกเฉลี่ยออกมาแล้ว เกินหกบาท เกินเกือบเกือบเจ็ดบาทมันเป็นไปได้ยังไง เหมือนมะนาวช่วงที่ก่อนหน้านี้ที่ลูกละแปดบาท แต่วันนี้คือกลับกลายเป็นไข่กลับกลายเป็นไข่ ไข่ไก่ถือว่าหากินยากแพงมากเลยใช่ไหมหากินไม่ยากหรอกแต่ว่าเหมือนว่าเขาขึ้นราคาขายขายเกินราคาตามความเหมาะสมตามความเป็นจริงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ซีเรียสเราก็ไม่ต้องกินไข่ก็ได้ เราก็ยังกินอย่างอื่นได้นะคะ เราก็ยังมียังมีผัก ที่ผลไม้หรือว่าที่เราที่ได้ปลูกเองอยู่ที่บ้าน บางคนได้ปลูกผักเอง มีผลไม้เลี้ยงปลาเองอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมีอาหารพวกนั้นได้ มีปลา มีไก่ มีหมูอะไรพวกนี้ ก็ถ้าใครที่ไปไปห้างไปตลาดอะไรก็สามารถที่จะซื้อของสดนั้นอะมา มากักตุนไว้มาแช่ฟรีซให้ดี อย่าลืมดูแลเรื่องความสะอาดด้วยนะคะ เพราะว่าบางเชื้อโรคนั้นน่ะก็ไม่ได้เกิดจากการสัมผัสภายนอกอย่างเดียว แต่อาจจะสัมผัสจากอาหารการกิน เพราะฉะนั้นจะกินจะอะไรก็ขอให้ระวังตัวกันไว้ระวังตัวให้ ให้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 สุขถูกสุขลักษณะด้วยนะคะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือว่าการที่เรานั้นจะต้องไม่เสพข่าวจนทำให้เรานั้นเสียสติ พอเสพข่าวจนเสียสติทำให้เราเครียด บางคนเครียด บางคนนอนไม่หลับ บางคนหวาดระแวง บางคนกลัวนู่นกลัวกลัวจนเสียสตินะคะ กลัวจนเสียสติจนทำให้ความเป็นของตัวเรา ความปฏิบัติของตัวเราคือแบบอยู่ไม่เป็นสุขว่างั้นเถอะ จริงๆไม่ได้เป็นไรหรอก แต่ว่าเครียดไว้ก่อน กลัวไว้ก่อน กลัวไว้ละ ยังไม่ทันเกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่า อย่าเสพข่าวจนทำให้เราจิตใจเรานั่นห่อเหี่ยวแย่ลง เพราะว่านี่ก็จะเป็นบ่อเกิดของทำให้ร่างกายของเราไม่แข็งแรงนะคะ ร่างกายสภาพภาวะจิตใจของเรานั้นไม่ไม่ดีพอไม่แข็งแรงเนี่ย เราก็จะต้อง เราก็จะต้องเสริมสร้างภาวะจิตตรงนี้ให้มันมีชีวิตชีวานะ ให้มันมีชีวิตชีวา ให้มัน มีค่ากว่าสิ่งที่เราจะใช้ชีวิตให้ผ่านไปวันๆ อย่าไปรออะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นมีอะไรทำให้ทำให้เกิดประโยชน์สุขแก่สังคมให้ได้ดีทุกวัน นี่ก็เป็นเรื่องเวลาดีๆที่อยากจะมาแบ่งปันอยากจะทำให้ทุกคนนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวิกฤต เพราะเชื่อว่าทุกวิกฤตนั้นมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ โควิด สิบเก้า เราจะผ่านมันไปด้วยกัน